บ่ได้อีกแน่นายกำลังเคลียร์นี่อยู่เขาสิเอาอันนั้น
สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง
เคลียร์ไปอีก
ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ
เอาตัวไหนอ่ะ
พี่น้องใส่เอาตัวใดได้แล้วบ่
นี่น้องตะวันฉาย
ซักวะเนี่ย
ปาดได้ซื้อแล้วพร้อม
ครับ
ซื้อเก้าเพิ่นตะวัน ก็เลยเพิ่มให้เป็นตะวันฉาย
แสงตะเวนจ้า
มันสิ มันสิฉายแสงวันนี้ล่ะ
ฉายแสงเลย
น้องยืนกลั้น น้ำตา
เสื้อยังเกาะ
หลบเงา
น้องตะวันฉาย
ได้แล้วใช่ไหมนี่ตัวนี้นี่
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว
ได้จักตัว
ตัวเดียว
อุ้ย
คือบอกคือบอกตัวนั้นเนาะ
อ้ายนี่เนี่ยอันอีน้อยๆนี่จักบาทนี่
โอ้ยอันนั้นกันแม่ลูกเพิ่น
แม่ครับลูกครับ
อ๋อ แม่ลูกเพิ่นบอก
อ๋อ อุ้ยแม่มันก็งามตัวเนาะ
งามแม่สด
มีตัวที่เท่าไหร่แล้วนี่
ตัวที่หก
จะเป็นนายหอยแล้วเด้ต่อไป
อุ้
แต่
เด้
ย
ว่าเป็นเป็นเทิกเดียวในฝูงในในฝูง
อ๋อในฝูงบอก
เพราะว่าตั้งใจไปหาพ่อผูกเขา
อุ้ยนี่แม่แม่นี่ นี่แม่แม่นี่คืองามแท้อ้าย
เรานั่งอยู่
อันนั้นเมื่อทองเมื่อทอง
อันนี้อ้ายบ่ได้ขายบ่
ขายหมดสุดตัวครับนี่
เออ
ติอุ้ยจักบาทนี่อ้าย
เอางัวสิบสองสิบสามตัวรวมเป็นหยัง
หกหมื่นเจ็ดครับ
ป๊า
กล้วยกล้วย
ด
จะซื้อทั้งกล้วยน้ำเออแม่นอยู่เนาะ
ค่อยเก้าหาจะซื้อค่อยเก้า
นี่มันมาเล่นนำแล้ว อืม
ลูกเลิกครับเชื่องดี
ตัวนี้ก็พี่เจ้าก็บอกตัวนี้น้ำเนี่ยแม่
ชื่อหยังนี่
พี่มันเจ้าก็บอกตัวนั้น
ชื่อหยังนี่สร้างชื่อหยังครับ
บ่อ่ะบ่รู้
บอสมีเสียมาถึงมาผมจับเขามา
บ่ทันมีชื่อ ป๊าด
แต่ว่าตัวนี้อายแล้วพี่ได้พอมัน
ไหน
อุ้ยอ้ายคืองามแท้ตัวนี้
นี่
เบิ่งต้นขามัน
พี่วาด ตัวนี้งามให้
งาม นางงามไปเอก
เว้าก็ง่าย
นี่พ่อเขา
พ่อชื่อหยัง
นี่
เอฟสาม
มาอยู่
AF สามหนึ่ง
KF สามหนึ่งลูกก็เป็น KFC
มึงอยากกินหรือเปล่า
ป๊าดนี่แม่สะออนตัวนี้แม่โอ้ยคือเว้าง่ายแท้
มักสีมัก
อันนี้ตัวผู้
โอ้ยอยากมีเงินเด
เนี่ยตัวผู้ขา
้
ไอ้ไปจับแขวมันดูเลย
ตัวผู้
ไม่เอากลัว
หาเอกก่อนเด้อเอกหาเงินก่อน
คือมีง่วงหมันง่วงอย่าง
<laughs> จับหัวมัน
กับตัวเมียมันก็ถูกรู้มัน
หือ อ
ตัวเมียนี่ว่า
ืมหมอ
ตัวเมียน่ะงัวมันไปยังไงมันจะเป็นร่องเพศว่ะเอออีหลีอีหลีอันนี้เรื่องจริงการฉันผู้เคยเลี้ยงงัวแล้วมันสิอ้วนบักใหญ่เลย
ปื๊ด พี่น้อง
งัวคันงัวแม่มันนี่
งามคัก
มันสิอ้วนแม่นบ่กินกับอ้วนแล้ววันนี้มันคุ้มเสื้องัวแม่นำกันบัดนี้
เดี๋ยวมาเล่นนำใหม่เด้อเดี๋ยวไปทางพู้นก่อน
อันนี้เรื่องจริง
มันสิมาปีนเขา
เออ เมื่อไปปีนเขา
มันเป็นท่อมบ่
แมน
แมน
มันเป็นฮอร์โมนเพศผู้หลาย
แมนเพราะมันเป็นผู้หลายมันก็เลยเป็นเป็นท่อมเออเออแล้วก็นั่นล่ะก็เลยแบบว่า เป็นมันนึงใช่ไหม
พู้นบักหลาไปซนเอื้อยปายเลย
เอา
นุ้ย
เป็นเอียงบุญบันดาลชักพาให้มาพบกันกับว่าจักเนาะ
จังว่าดวงสมพงษ์กันสิได้
เหมือนบุญบันดาล
นี่หลีครับ
คนก็ทักมาหลายดิ
ฉันอยากให้แบบอีซินดี้ตัวใหญ่เท่านี้จัง
บ่โอ้ย
โอ้
อุ๊ยอ้ายอันนี้แม่ลูก อันนี้ก็ตัวแม่อีก
แม่นครับ ลูกเนี่ยก็ให้ครับก็ให้
โอ้
บ่หายบ่หาย
เชื่อง
ป๊าด อันนี้จักบาทอ้าย
เอาออกแล้ว
ออกมาลงอะไรก็ยังครับมัน
อ้ายอ้ายอันนี้จักบาทครับ
แปดหมื่นหาครับ
ป๊าด
มันก็บอกตัวนั้นน่ะอุ้ยหลังมันคืองานมันคือยาวดีแท้
แม่เป็น F1 แล้วลูกไปจด F2 ได้เลย
อ้าวเนี่ยอ๋อ
บ่แต่ข้อยมักตัวนี้หลายนี่
นั่นแหละเป็นเสียบ่
เป็นเนื้อแต่ว่ามันแข็งขาตัวมันเหยียบมันคลึงก็นี่ครับ
ถูกใจตัวนี้แรงโอ้ยอยากมีเงิน ซื้อให้พ่อกับแม่ให้
แม่มันอยู่ไสอ่ะตัวนั้นน่ะ
แต่ว่าเชื่อดีปานใดข้อยก็บ่อยากให้เพิ่นประทับแหมข้อยอีโตน
อุ้ย
นี่ต้นด่ามันติ
อืม
ครับ
อันซื้อมาใหม่นำอันอ้ายอันอีนั่นแฮ่งแดงจึ่งครึ่งอยู่
ครับ
ประทับให้หยังอ่ะเพิ่นประทับให้เพื่อหยังพี่
เป็นแบรนด์ของเจ้าของเคยฟาร์ม
เป็น อยู่ฟาร์มเป็นแดง
อ๋อ
เป็นแบรนด์ของเจ้าของเป็นยี่ห้อของตัวเอง
สมมุติว่าจั่งซี้เราก็บ่ต้องไปภาพแม่นบ่เนี่ย
มามันคนผูกบ่ให้หรอก
บ่บ่ประทับก็ได้บ่ต้องประทับอี ตุ่ม
ต้องยาน
เออไม่ต้องไปท่ามันเดี๋ยวตัวมัน
เออจะมาทำมันเถาะอีโตนมัน
มันรีตัวนี้มันเจ็บก็ผมก็บ่มักนี่ผมรีตัวนี้
โอ้ยเจ็บแล้วเนาะหาเว้าหนังแต่เออ
เจ็บตัวเนาะก็ลองเอาอันร้อนๆมาดาดขาคนบางที่เนาะ
ไฟจีนหอนมันจีมันหน่อย
แต่น้ำมันฟงใส่เจ้าของยังเจ็บแหม
เนี่ยครับ
มันสิสูงก็อีไปละหกเดือนหนึ่งดิ
บ่บ่มักบ่มักคือกัน
ผมเก็ตนี่ครับเนี่ยส่วนมันได้แปดเก้าเดือนเนี่ยโอ้
อุ้ยงามเลยเด้อ
งามคัก
อันนี้ได้ อันนี้ได้มาจากไสนี่อ้ายอันนี้
ตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
เอามาจากฟาร์มอยู่หลังโรบินสันอะไรอย่างนี้ครับไปขอแบงค์ขึ้นมาอยู่นี่ก็
อืม
มันสิตำกระเทยบ่เนี่ย
ไปต่ออยู่บ่ให้วาด
ฮะ
มีอีกฟาร์มหนึ่งในรังโรบินสัน
โอ้ย
นั่นเอาไปนำแหน่มันว่าไอ้วาด
เพื่อนบ่ย่านติ
มันเชื่องดีเนาะ
เอาไปนำแหน่มันว่า
ตัวไหนน้ำแน่บอก
แต่มันอย่างเลี้ยให้เขาเกาให้เขาลูก
แม่เจ้าก็เอาขึ้นรถไปเลยได้ไหมล่ะ
เออมันเรียกตัว
เอาขึ้นรถไปโหลด
เอาขึ้นรถพุติ
เออ
อืมไปใส่ดากรถไปน่ะ
อู้เสื่องดีให้เพิ่นเลือกเจ้าของแล้วตัวนี้
ทำได้
เอออีหลี
เออเนี่ยครับ แล้วถึง
ยางมากับเขามาเรียเลยไหม
มาหาเลย
มาโซก
บ่
เนี่ย
มาอย่างเลยไหม
ตัวนี้ได้บ่
เป็นงาน
เออ
ปื
ครับรับแข
๊ด
โอ้ยแย่ร้ายแต่ลูกพี่แถวนี้ไหม
กดีครับ โอ้มันสู่คนว่าอะไรหรอกครับ
นี่
ไม่แถวบ้านนี้ก็มี
เอาไว้ด้วยเอาไว้ด้วย
อืมงามแรง
ไปหาคนแง่แล้วเนี่ยเขา
มันก็ตาหักเถอะ
ก็น่าครับเมื่อไหร่
เบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งป๊าด
นี่ต้องไปหาคนแง่รถแบบมากๆก็เมื่อนี่เอาอันนั้นไหม
อืม
เอาขวดน้ำไปซุปปูมันแล้วก็ตบตบมัน
เอกก็เบิ่งบ่เป็นเดะว่าเขาเจ้าเบิ่งควายเบิ่งงัวจั่งใดแต่รู้แต่ว่าแนมเบิ่งแล้วมันงามดี
เป็นยังมัน เป็นยังไงมันคือบ่ย่อยครับอันนี้ที่ว่า
ตบไปตบมาเปียวมันขึ้นกับเมื่อไปรับเปียวมันไว้
ตัวไหน
ตัวนั้นน่ะมันพ่อมันพ่อ
อิหยัง
แง่
อ๋อลงหมู
สิไปไล่แงะติ
แม่นบ่ได้ไล่ยาก ว่าจะมีขวดน้ำขวดหนึ่ง
โอ้ยอันนั้นโอ้ยนั่นไงที่เขามาทับ
เป็นหยังบัดนี้
ไปซุบรูมันแล้วก็ตบ
อ่ะ ขาลงจัง
ลมเข้ารูมันก็สิเปลวมันก็สิฟ่งขึ้น
ต้องบังคับเลยบอกอ้าย
ไปเอามืองุบเปลวมันไว้
ก็จำเป็นครับ ก็จำเป็นแล้วแต่เขา
อ๋อ
หางเทื่อมันก็
จะเรียก
แต่อันนี้เนี่ยเขาเขาบังคับมากหรอคะหรือว่า
ตบไปตบมามันก็แล่นเข้าไปในขวดเลย
อืม
หางเทื่อก็ขึ้นเปลวแล้วก็ปุ๊บจับหัวมันสิ
โอ
หักขาใส่ขอ้งนี่ดินี่เนาะนี่โอ้ยแต่กระปอมหลายหายิงกระปอมเท่านี้
มาตรฐานเลยว่ะ โอ๊ย
ไปฮอดประมาณจะโมงไงคิดว่า
เอาเป็นช่วงบ่ายได้บ่เพราะว่าช่วงเช้าผมสิไปเก็บง้ออยู่เมืองสวงมาก่อนสองตัวอยู่เขาเจ้ารอผม
ไป โอเค
ผมเอาง้อมาแล้วเดี๋ยวผมเอา
ไอพี่น้อง
เอามาลงก่อนแล้วเอาตัวนี้ขึ้นรถไปส่งกาฬสินธุ์ไอ้กาฬสินธุ์
น้องตะวันฉาย
เอามาลงใหม่กับ
ปี
อ้าย
ไอ้แค่ดีหั่น
เจ้า ข้อยบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าฟ้าวเอามา
บ่อันนั้นมันมันเขาร้อยเล่าดอกมันสิเป็นง้อง้อมีเขาง้อแม่ม่าน
อ๋อ
ผมจะเอามาลง YouTube ขายอะนะ
อ๋อ
ใจพอมันมั้งเนาะ
ข่อยสะออนกกขา
ครับงามขาใหญ่หาง
มันสิคือพ่อมันบ่นี่
คือเราเนี่ย
รอครับทุกคน
เต็มเต็มเลย
ปื๊ด
เพิ่งจะหกเดือนแล้วนี่
หกเดือนแม่เธอ
หนังย่นย่นยุ่นอยู่เลย
พ่อมัน
อืม
อันนี้อิหยังมันนี่พ่อหรือแม่มันนี่
จริง ๆมันก็ย่นก็นี่อีกก็มีอยู่แล้วแต่ว่าเราถูกชะตาไปแล้วแหม
ครับ
อันนี้พ่อหรือแม่มันนี่
แม่
อืมแล้วแม่
แม่
ฮะแม่มารับลูก
แม่มารับลูกเตะพอกันอยู่
นี่
พ่อกับแม่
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 จะเป็นสู้หาแต่แนวให้เห็นเนาะ
เอามันเป็นยังอ่ะ
เออ
นอนลงเอ้ย
อ๋อนอน
แต่ว่าอันพ่อนั่นตอนแรกผมว่าสิให้พ่ออั่นลาดปูนบัดนี้พ่อว่าอั่น
อุ้ยแต่ว่าตัวนั้นก็งามอีหลีเนาะอ้วนเนาะ
ย้านมันนั่นย้านมันเล็บอันนั้นอันนี้ก็เราก็เลยว่าสิเฮ็ดเลี้ยง
เอาก็มาให้ดับรถน่ะ
เนี่ย
อ้าวขี่มาไกล
พี่ก็บ่ถามเพิ่นว่าเฮ็ดแนวใดเฮ็ดอันใดดี
ขี่มาไกล
ลาดปูนก็ดีดิแต่ว่าจ้องไว้ครึ่งเดียวคือผม
เนาะ
แม่นครับจะจะจะลาดหมดเวลาการลาดพวกนั้นมันจะเก็บขี่เก็บหยังมันไงกวาดออกไง
แม่นผมก็ว่า เดี๋ยวให้บัดเพิ่นลงอันนั้นแล้วก็จั่งลาก
แต่กี้ได้ขายหอดขี่มาได้อยู่บ้าน
อืม
นี่ก็ได้ขายจนว่าบ่เหลือสามสอบร้อย
เออ ทั้งแกขี่
อืม
อืม
ขายทั้งขายขี่แกพุ่นแหล้ว
เอา
ขับรถอีแท็ก
เออ
แต่ขามันงามดีเนาะน้องยอดเอาขา
อีหลี
ฮะ
มันงามเนาะ
งาม
งาม
อืม
ได้เท่าใดก่อนนี่สรุป
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
สองหมื่นหกความส่งให้
เก็บใบอันนี้ไปนะ
ไม่เกิดบ่
อันนี้เพิ่นให้เอาไว้บ่
ให้อ้ายแล้วโหลด
ฮอดประกาศต่อเล่า <laughs> บอกซื่อๆซะ
เออ
มันเป็นยังอ่ะ
ศิวดล
มันงามแฮง
โอนศิวดล
มันบ่
ฮะ
ให้ไปโหลดหาหมื่นฟรี
โอ้ยหามาสิได้พุ่นแล้ว ได้พร้อมผสมแล้ว
อืม
บ่ต่อยมันบ่นี่
เออ
นั่นแหมตัวนั้นหกหมื่นแม่นเนาะ
ก็บอกตัวนั้นนำ
หกหมื่นเจ็ด
โอ้ยมันหลายแล้วแม่เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
หกหมื่นเจ็ดอ้ายเลาว่า งามงาม
เดี๋ยวสิเอาอันตัวนั้นให้อ้ายเลาเบิ่งตัวนี้ก็แดงดำงาม
เพิ่นสิเป็นนายฮ้อยแล้วพี่น้อง
อ๋อ
แม่หอยวัด
นายฮ้อยวัด ตอนนี้มีจักโตแล้ว
ตัวนี้เพิ่นขาย 50,000
อ่า
ว่าเมีย
บ่เถอะ
ว่าเมียตัวนั้น
เออว่าแม่เว้าผิดแม่แม่น้อย50,000
อืมหนอกงามดีอยู่ขาใหญ่ดี
โอ้ย เอาครับอ้ายขายแล้วพะนะ
อืมทันแล้ว
อิหยัง
50,000
เออเออนี่งามงาม
ซื้อแล้วบ่
ไปเอาไปให้เราเอาไปส่งข้างเนี่ย
บ่
เป็นละตอนบ่ายเดี๋ยวขอเบอร์โทรพี่
เออนั่น
ผู้อยู่รับงัวนะไม่ได้ครับผู้ทางว่าพี่ทางบ้านเฮาแล้วผมก็สิจังไปเอางัวอยู่เมืองสวงกลับมาก็จังสิมาเอาขึ้นรถไปส่งให้ตอนบ่ายบ่ต้องมาจำดอกก็ไปฮอดงัวฮอดบ้านพุ่นจังโอนทีเดียวก็ได้
โอเคโอเคครับ เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้ท่าแป๊บหนึ่ง
เพราะมันบ่ไกลกัน
จักโตแล้วตอนนี้
ศูนย์ หก
งัวหกควายเดะ
หก
เป็นสิบเอ็ด
เป็นฟาร์ม
หกหก
หกหก
ฟาร์มใหญ่แล้ว
ศูนย์แปดเจ็ด
อันปิดคลิปมันผมบอกอีกคำหนึ่ง
ส่งเขาแชทเลยได้ปะ
อ๋อโอเคได้
เลย เลขกี่เลข
หกหก
บอมันมีอีกคำหนึ่งอยู่
เป็นเครื่องเมือง
อิหยัง
ถ้ากันถ่ายคลิปไม่บอกว่าได้
เหรอเลย ตัวเนี้ยเขาสวยสวย
นั่นตัวนั้นน่ะสวย อยากมีเงินจังเลย
คลิปไม่ว่าได้แสนกว่าแล้วนะ
โอ้
โอ้
ตัวนี้ซื้อหยังนี่ค่ะ
บ่ทันมีชื่อ
บอนมีเสือเพิ่งมาเพิ่งขึ้นนี่ครับ
อุ้ยตัวนี้คือไงดีเท
ไอ้
ครับ
ตั้งให้เลย
ตั้งมา
ไป
โอ้
อีไปนี่
ย
ไป
แต่นี่ก็ลูกดกนี่อีหลี
เออ
เออ
อีหลี
นี่
งวบงวบปกตินี่เก้าเดือนเสื่องหนึ่ง
นี่ละอีปลายนี่ งามนะงามคือกันกับงัวดิหั่นน่ะ
คันซื้อไปนี่เสื่องเดือนละสองเทือก็ได้
ไอ้เต่าผมมาเห็นมูเจ้าเราเราก็ถูกรับมากมากหมาลำนี่
อีหลี
เนี่ย
เราไปมัด
โอ้
นี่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 อีไปอีหาตบตา
จุกว่าจะมีขนาดเลยเรามักกัน
ถ้าเป็นบ่มาผมถ้าเป็นผมบ่มานี่
เมือง ไปลูกโอ้โห
คือรถได้
สวยมากลูกอุ้ยถ่ายใหญ่
ได้บ่ ไม่ขาย
ไปมันคือมึงอีหลีไป
บ่
ไปลูก
คันขายขายแตะโดนแล้วยิบปิดอยู่โคราชเลย
หยุด
ไปลูก
ขายบ่ได้ก็เลยเอาไว้
นี่
ก็ยังมาขาย
เสื่องอาทิตย์ละหาเทียก็ได้ไอ้หลี
มือละซะ
โอ้ย
หยุดค่ะ
มือมือ
รีบ
ซั้นบ่
ละห้าเที่ยก็ได้
หยุด
ซั้นละบักนี้ก็ชื่อวัดซะซั้น
เออบริการซื้อวัดท่าสัน
โอ้
รอบตะวันฉาย
ตะวันฉาย
บ
เอกลู่กเอก
อันนั้นก็ซื้อละติสัน
เออเออนั่น
เอกร้องไห้หน่อยลูก
โอ้โอ้ไปถึงใจข่อยแห้งอ้าย
ครับ
สีเอยกกขาเอย
นิสัยก็ดี
หน้าเอยแล้วก็เชื่องน้ำโอ้ถือว่าเชื่องล่ะเพราะว่างวบจังผมอันของอ้ายนั่นแล้วเอามาใหม่เนาะเขาไก่บ่ทันได้อยู่
ครับ
มันเรียกเจ้าไป
ฮะ
เรียกแล้ว
เลียแล้ว
เออนั่นแหละมัน
เขามาหอดมาเลียเลยจ้ามาเฝ้าเลย
ที่บอกชูฟังเลียไข่แม่ด้วย
เลียไข่แม่ด้วย
บาท
ตัวหัวใครว่าอินนาในกระสิโอ้โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
บ่บ่เขาเอิ้นบ่หยังก่อบ่ด่างบ่หยังเลยเนาะเม็ดสีเต็มครับ
บ่ครับบ่สอดเลย
งามอีหลีสีเข้มพร้อม
แรงเข้มเม็ดมะขาม
โบด
นี่
บ่มีเปรี้ยวบ่ดอกบ่มีขาว
ตัดเลยตัดสุดสีนี่มันงาม
โบดเต็มหางเต็ม
ตะวันฉาย
น้องตะวันฉาย
เนี่ย แต่สีมันเข้ากับสีหน้าแม่เลยนะ
ฮะ
สีเดียวกันเลย
น้องเงาะบ่ฮู้บ่ตอนแรกสิตั้งชื่อหยัง
สีเดียวกันเลยนะ ไม่ใช่
เงาะป่าเพราะจะทำเป็นเงาะป่าฟาร์ม
อ๋อ
แต่อ้ายแล้วว่าเออตะวันฉายกับเออฉายกับฉายน้ำลาวซะ
ก็
มันคือบ่ตั้งซั้น
เอาตัวไม่ก็ได้จังเงาะโอ้ยเงาะโอ้ยมันแม่มันมักติมันคือ
อุ้ยมันมีแขวน้ำตัวน่ะ
น่ะมันมักเงาะติ
เงาะอีสันโอ้ยมักเก่า
มันมาเก่ามีแห้งนี่นั่น
น้องเงาะ น้องเงาะเหรอ
ว้า
เงาะเหรอเงาะป่าไหมเนี่ย
เพิ่นน่ะ
ดูตาเขามอง
เออกับเปลี่ยนก็ได้ดอก
ตั้งเอา ถ้าว่าก็คือที่ละมันก็หยองคืออยู่ดิ
เออ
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 เปลี่ยนเลยเป็น
เงาะป่า
เปลี่ยนเป็น
เงาะ
เปลี่ยนโหลดเปลี่ยน
ซะ
ป่า
เงาะป่าเนาะ
โหลดเปลี่ยนโหลด
เออ
ซื้อตะวันฉายแหละแต่ซื้อเหรียญเงาะป่า
อืม
ซื้อจริงซื้อตะวันฉาย
เออซื้อเหรียญเงาะป่า
ซื้อเหรียญงอปลา
เบิ่งมันอ่อนคักว่าคนเอ
เออได้แล้วเงาะป่า
้ย
อุ้ยมันอ่อนน้ำเนาะ
ตะวันฉายเพชรวาปี
เอาเกยข้าง
โอ้
เอาเกยข้าง โอ้โอ้โอ้
โอ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
อ
้
อืม
จุบปาก
ื
จักเจ้าของ
จุบปาก
ม
จูบ
ครับเพิ่นน่ะ
จุบปากจุบปากจุบปาก
ปากกันเนี่ยจูบปากกันเนี่ย
อืมว้าว
ว้าว
น่ารักเนาะไปอยู่ด้วยกัน อืม
ฉันไปถ่ายรูปคู่กันนะ
อืม
แล้วสิไปลงเฟซ
อืม น่ารัก อื
อืม
ม
มันอ่อนครับเป็นว่าตัวนี้เห็นมากๆเลย
อ้วน อันนี้ให้แน่
อืม
แคปอันนี้ให้แน่ อันกดหมองขาวๆนี่
น่ารักอะ
นี่ตัวนี้ข้างหน้าแล้วนี่
น่ารักเฮ็ดให้พ่อสิอั่นมีเวลามานอนเกาจั่งซี้เนาะ อื
ว้า
ม อุ๊ยอ้อนแท้อ้อนจังเลยลูก นอนหลับแล้วบัดนี้ล่าสุด
สิรับแล้ว
งามเนาะ งาม
เออ
งามงาม
อีหลี
แม่
อุ้ย
งามครับ
คือตรวจสอบ
มีวาดมันอ่อนจะอีหลีคุณอ่ะ
ตรวจสอบฉันว่านี่
อ่อนอีหลีเบิ่งแหน่ อืม พอแล้ว พ่อจะเอาตัวผู้แค่ตัวเดียว เอาแต่หนูคนเดียวน้องเงาะป่า
เดี๋ยวผมสิเอิ้นแม่สาวผมมาเบิ่งผู้เจ้ากันเล่ามักบ่เล่า
เป็นเพิ่นว่าสามบ่หั้นก็บ่ต่อดอกคันมาเห็นตัวจริง
ก็สิว่าให้ผู้ข่อยฟรีบ่ลูกพี่
โอ้แต่ว่างามอีหลี
อีหลี
งามงามอีหลี
บ่ฮอดฮอดว่าสิบ่ต่อตอนแรก
ข้อยใช้ อ่า เบิ่งเบิ่งหูพ่อมันใหม่แหน่ หูใหญ่บ่ เบิ่งหูบ่ใหญ่
ก็ส่ำนี้ล่ะเนี่ยเนี่ยส่ำนี้ล่ะ
เออหูคือกัน
อุ้ยแต่ว่ามันมาเก่าเนาะ
อย่าใหญ่หลายถ้าใหญ่มันสิเป็น อั่น บราซิล บราห์มัน
เนาะพี่วัด
เพราะมันสิ
อันนี้มัน
เนาะ
มันสิเป็นบราซิล มันสิเป็นซุมหูอะ
เก่าแล้วอยู่ดีดีอ่ะ
อยู่ดีอยู่ดี นี่หูส่ำนี้พอดี หูหูงาม บักเถิกน่ะต้องหูแบบนี้
อืม
อืม
เออ อา เออ ๆ เอาเอาเอา
ไปแล้วอ้อนแล้วอยากอ้อนโอ๊ย
อุ้ย อันนี้ก็อยากมานำ
อีหยือตัวนั้น อีหยือ
อีเหยอะ
อีหยือบ่นั่น
เออ อีหยือ
อีเหยอะ
แต่ละอีหยือ
อีเหยอะก็มานำ
อีหยืออีหยือ
พู้นอีหยือก็มา
ก็อยากไปนั่ง
อุ๊ยแต่เลานี่มีแต่ตัวงามงามแต่ตัวนั้นงามอีหลีนั่นตัวแม่นั่น
งามตัวเนี่ยงามเนี่ย
งามงามงาม
นี่ตัวเนี่ย
แม่นั่นงามงามเออ
ท้องพร้อมเด้นั่น งัวท้องบ่แพงเด้อส่ำนั้น
คือบ่ขอเบิ่งว่าพ่อมัน
งัวนี่มันออกงัวนี่เวลามันตั้งท้องมันตั้งจักโต
บ่ขอเลาเบิ่งพ่อมันเป็นแบบใด
เก้าเดือนตัวหนึ่งถึงสองตัวแฝดก็มี
เหรอ
แต่จะเปอร์เซ็นต์ที่จะแฝดน่ะ
ยากเหรอ
น้อย
โอ้
น้อยแต่เป็นไปได้ ก็เป็นอยู่
แต่เก้าเดือนเลยเหรอ
เก้าเดือนเหมือนคนใช่
เหมือนคน
แต่ถ้าชื่อปลายเนี่ยก็คืออาทิตย์ละครั้งก็ได้เนี่ย
โอ๊ย
แต่ว่ามันมีตัวเดียวใช่ไหมอยู่ในท้องมัน
บ่สม นี่ล่ะคือถ้าเจองัวเชื่องแล้วฉันใจอ่อนโลดฉันบ่ค่อยต่อเลยเดะ
ใช่ใช่มีชื่อปลายตัวเดียวเนี่ยอยู่เนี่ย
อืม
แล้ว
ไม่ได้ซื้อไปดอกเนาะ
หนึ่ง ที่พูดในคลิปแล้วว่า
เวลาเว่าบาป
ถ้าถูกชะตาคือเอา
อีหลา
ปลายก็อีหลีปลายอีหลีอีหลี
แม่นแต่นี่มันก็
หยุด
มันก็เป็นตาถูกอยู่เดะตัวนี้น่ะ
หนึ่งเทิงถูกชะตาชะตาเทิงงาม
เนาะอีหลาเนาะเอ้าสวยเด้
เทิงเชื่อง มีหม้องใดบ่เป็นตาเอา เอาถามแหน่
โอ้ยอีแม่มาแล้วมึงเนี่ย
แม่นอยู่
แล้วละ
ได้คลิปหนึ่งแหละ
เออ แล้วราคานี้เนาะก็
แฟนคลับแฟนคลับ FC มาแล้ว
แต่แต่นี่บ่รู้ดอกว่า
เราว่างกันเราว่างกัน
มันถูกหรือมันแพง
ต้นไม้เราเลยต้นไม้เรา
อืม
แต่ว่า
เพียงไหนก่อน
เรา
เราก็ให้ตามราคาเขา
เพียงไหนก่อน ว่างยังก่อน
แม่นอยู่ดอก
เนี่ยครับ
แต่ว่าเธอแรกนั่นเฮาเฮาเฮาบอกกันว่าไดก็ต่อเพิ่นบ่
เราว่างกันไอ้พักเราเลยเรากำลังเก็บผักไปขาย
แม่นเต่าไอ้บอก
อืมจิต่อ 23นู่นนี่นั่น
โอ้ยได้ยินข่าวว่าหมอลำนี่แน่มาเลย
ฉันมาเห็นฉัน
มาเลยพุ่น
บ่ต่อเลย
บ่
โอ้ยมาแล้วคุณอะมาแล้วมาแล้ว
แต่ว่าก็เว้าอยู่เอออ้าย25ซะ
เออ
ลองลองบอกกับอ้ายว่า
โอ้ยอีแม่
เอออยู่หาแต่มันงามเนาะมันอันนั้นมัน
จะเป็นดูจะเป็นมาซะ
ไปกำลังหาป่าผักไปขายอยู่
มันดูชะตาบ่นี่แต่ว่านี่
ถูกชะตาเลย
ปลาพักไปขาย
เออ
พักหยังลูกพี่พักอีหยัง
งามงามงามอีหลี
ผักแก้มผักหยังนี่ไหมครับ
เด้
ผักปลูกผักแก้มขาย
โอ้
อ้ายปกติอ้ายอาบน้ำให้เพิ่นบ่นี่
อาบได้มือสองมือแล้วผมก็เลยบอกว่าได้ยุบมือมันว่านไม่ได้อาบแล้วมืออันอาบอยู่อาบอยู่ขอบ
นี่แต่เงี้ยหลายแง่นี่เงี้ยหลายแง่สิมันสิคนง่ายเนาะ
โอ๊ย
ต้องคน
แม่นเชื่องร้าย
ขวดน้ำไปซุปใส่
สะออนแหม
โอ้ยก็นึกว่างูไก่หน่อยตัวนี้
มือมัน ตบ ตบตบ
เอาล่ะพี่น้องเอ๋ยผู้ลางคนก็สิบ่อยากไปลำแล้วล่ะข้อยว่า
โอ้
ทางเกลือมันขาด
เราบ่อยากไปรับแล้ว
ไกลบ้านมาใดก็ผ่าน คุมสิเมือแต่บ้านเพิ่นอยาก
เทวัดนั่น
เออ
ไปหางัวเพิ่น
ร้อยโลก็สิกลับบ้านเด้อไปหางัว
แต่ว่าไอ้ผู้นึงตบอันนี้ไล่มันก็สิถือว่ามันเรียนถือ
เออ
แม่หวัดดีครับ
มาสวัสดีครับ
นี่มาแล้วมาแล้ว
มารับลูกชายกลับบ้าน นี่เด้
นี่เด้
เสียงเสียงมวนล่ำนี่ก็เป็นไงเป็นช่วงมวนแต่บอกเขาแต่ว่าเขาจะบอกกับบอกมวนเนาะว่าล่ำกับมวนเลย
เอาไป
เว้ ย
เออน่ะเห็นบ่ล่ะ
ยายไปเบิ่งอันอันอยู่อัน
เจ้
เรารู้ซะบ่ล่ะว่า
วิ่งหลายๆดีไหมอยู่สมมืออย่างนี้แหม
เงาะป่ามาเอานี่
โกสม
ให้เลาเบิ่งเอา ให้เลาเบิ่งเอง
ผมเรียกหลายๆ
แม่เบิ่งอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงนักเทื่อบ่
ยายฮ้อนยายก็ไปห่มวิ่งเหนียวใส่ยาย
หมอลำคือหมอลำคือลิงบ่แม่
ล่าสุดยายบ่ได้ยินแล้ว
บัวนี่แหม่เหนียวใส่ยายแหม
ว่าล่ำมีแต่พวงงาม
ได้เบิ่งอันสาวน้อยจักเทื่อบ่
ปาดน้ำคือดีคือหยังนี่แหม
เออนั่น ได้เบิ่งเงาะป่าจักเทื่อบ่
บ่ได้เบิ่งแต่เนาะอันใดสิบ่ได้เบิ่งเดี๋ยวนี้
นี่เด้ผมเงาะเด้นี่ คนนี่เป็นเงาะเด้นี่เงาะสิมาเอาเงาะเด้นี่
ตัวตัวจริงก็บ่คือได้นั่นน่ะติ
ฮะ
อันถ้าสิตัวยายว่าเงาะมาหานั่นคือ
ใช่
เอาบ่ถั่วอันนี้ล่ะพวกเป็นเงาะนั่นน่ะ
ตัวจริงมันเถ่าบ่แม่อะไรจังได
<laughs>
อืม
จะไปไปไปเสียงหัวงอบัดนี้
นั่น
อ่าฮะสิรับใส่ละมื้อแลง
มา ศรีสะเกษครับ
ที่สเกตเลยแวะมาเอาเนี่ยครับเนี่ยสะก่อน
ได้แวะมาเอาก่อน
ไปนำซะดูเนาะ
ไปบ่
ไปบ่
มาส่งยายอยู่
ไปนำสวนว่าซั่น
ไปอยู่บ่
มาเอาลูกชายไปอยู่นำ
แม่
เอ้ยคือสิคือเข้ากันคักคันสิบายดีรูปดีปานนั้น
เข้ากัน ตะวันฉายแต่ว่าสิเปลี่ยนมาเป็นบักเงาะป่าแล้วนี่
บ่เงาะป่า
ไปน้ำกันซะ
ติ
ไปขับรถให้แน่
หือ
ไปเป็นคนขับรถซะ
เว้ยขับบ่เป็น
โอ้ย
เออคันว่าไปตำบักหุ่ง
ละสั่งท้องนั้นเนรางงอโตดำนั่นคือทาน
โอ้
อาศัยไทยหมู่บ้านเรียก
ยมาไสวะนี่
เจ้าเจ้า
ควายให้เปิ้นว่าด
อยู่บ่กินก็จะได้ฟังลำให้
ี
เออ
อย่าเบี้ยไว้นะ
เออเออ
บ่ได้ฮอดเสียเงิน
ว่าได้หัดเสียเงินดอกอี
บ่ได้มาเสียค่าบัตรเข้ามาลำให้เบิ่งฮอด
เออ
มารับไปฟังฮอดบ้านฮอดซ่องบัดนี้
หม้อง
แม่น
แม่ยี่แหลมอยู่หั่นบ่
อยู่คือเก่าหั่นล่ะ
อยู่คือเก่าติเออ
แม่แล้วมาจุงไปน้ำตัวหน่อยแถม
โอ้โหฮะ
แถมอีเหยือ
อะ
นี่ยือบ่
ก็ไปเอาตัวของยายคู่กันได้เพียง
โตใด
ตัวนั้นก็คือกันนี่ล่ะ
ผู้หรือแม่
ว้ายสิบ่ได้ไปเบิ่งสักทีหันอยู่ไสหัน
นั่นนั่นนั่นน่ะอยู่ทาง
ผู้หรือแม่
ผู้
ว่าสิเอาหลายผู้แท้
คือจะไรผู้
ให้เอาปานนั้นตัวเนาะ
ที่ใดเท่าใดตัวนั้นเท่าใด
เออคุมื้อนี้มีพระเอกร้องมี
โอ
โอ้
้
ย
โอ้ย
มีโตถอดคาบน้ำสันบ่
อาจารย์ตัวเนาะ อืม
มีงอป้าแล้วก็ต้องภาสังที่บัดนี้
เออ
เออจังซั่นแหล้วเอ้ย
โอ้ ตัวนั้นงามเชื่องคือตัวนี้บ่
เอ้ยหังหูคักแล้วนี่
อะจูงมาเบิ่งทำไม
ไปมาอย่างไปเบิ่งมาอยู่ไสนั่นบ่เถียงหน้าหั่นบ่
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยนานนานหน่อยอีเมียแล้วก็นานนาน
นั่นนั่น
ไหนดี
การสิเบิ่งกับมาฝ่าไปมันคำ
เออ
โตซ้ำกันอยู่บ่
นำกัน
เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด
ตัวไหนงามกอ แต่ก้ระซางคอยถือชะตาตัวนี้แล้ว
อ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกการรับชมครับฝากพี่น้องกด
เอาไปใส่กันโหลดไปหยัง
อืมตัวเดียวนี่ล่ะ
ไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องเอกพิวัตร
คุ้มฝูง
อ่าก็เอาไปใช้กันเลย
ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดี
พ่อหมูเจ้า
นั่น
ครับ
จูงมาผีซะเปียง
สิเดินทางเลย.